สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณจะบอกว่านะคะทำเค้กนะคะ
เลอะเนยว่ะเปิดด้วย โอ้ โอ้โห โอ้อะโอ้ ลูกที่สอง
เค้กมาได้ใช่ไหมคะ
เลยเหรอครับ
แล้วก็ปัด
โอเค
นี่
โอ้โห ชิมด้วยเหรอ อ๋อชิมด้วยนั่งฮะยิ้มให้มามีหน่อย
น้ำตาลคะ แต่ได้นะคะ วันนี้ไข่นะคะ
บลูเบอร์รี่ใส่เต็มเลย
นี่เราก็ตักเค้กใส่ลงมา
เก่งมากเลยใช่ ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยวอันต่อไปนะครับ
แล้วนะคะทุกคน สวยแล้ว